Test ไฟ
ไปไหนกัน ไปไหนกัน
ไปไหน ไหนบอกสิ
ไปไอ้นี่ฮะ ไป test ไฟระบบไฟ
โอเค ค่อยๆนะดึกแล้ว
คุณบิดเข้ามานิดเดียวกระจกอะ นิดเดียวนะ
มันดึกแล้วไม่ต้องขับเร็วมากมันหนาว
ไม่ขับเร็ว
ใส่แว่นดำด้วยที่แมลงเข้า
ออกไป
ใส่แว่นด้วยที่แมลง
เออประมาณนี้
เดี๋ยวแมลงเข้ามีแว่นไหม
มีแว่นไหม
นี่คุณไปหยิบให้หน่อยเขาหน่อยอยู่ในกระเป๋าข้างหน้าสีดำ
ใส่
อ้าว
เปิดได้ที ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องนะครับพ่อแกล้งไปงั้นแหละ
โอ้
เออ
แต่กดปุ่มสองปุ่มยัง
กดแล้ว
ไฟต้องสองปุ่ม ไหนเราเปิดไฟเลี้ยวดูดิทดสอบไฟเลี้ยวดิ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอเค
โห มันเห็นทุกรูคุณขนรถ
ไอไฟเนี้ยไฟเนี่ย ปรับได้นะเราถอดมาปรับ
ประมาณนี้แหละ
แต่เขาตั้งให้แล้วล่ะ
มาลุยยามค่ำคืน
ทำไมอันนี้มันไม่แอนอะ
รูดดิ รูดลง
ก็นี่สุดแล้วเนี่ยใช่ปะ
อันนั้นก็รูด รูดไปทีเดียวก็รูดแค่นั้นก็พอแล้ว
ฝั่งนี้มันสูงอย่างเงี้ยแต่ฝั่งนี้มันทำไมต่ำ
แล้วค่อยปรับมา ไม่ต้องนี่หรอกแค่นั้นพอแล้วแค่ยกตัวมาดิ
ส่งสว่างให้แม่ปลูกต้นไม้ก่อน เนี่ยส่งนี่ซ้ายมือ ให้ไฟกันหน่อยปลูกต้นไม้อยู่
แป๊บ
ลมหนาวลมหนาวขับรับลมหนาว
ขับกัน ต้องติด แต่เจ๊ก็ตกหน้าเลย
เสียงว่าว พี่ รุ่ม
ครับผม
ได้ยินเสียงว่าวว่าวเสียงว่าว เสียงว่าวได้ยินป่ะ
เดี๋ยวตะนูนะ
ใช่เขาเล่นว่าวข้างบน เขาเล่นว่าว บรรยากาศ ดูพี่ลม น้องเอกนั่งชิวๆ ไหนให้อาปลาดูดิ ว่าเปิดเพลง ชื่อเพลงอะไรครับเพลงนี้
คนไม่มีสิทธิ์
คนไม่มีสิทธิ์ ที่จะรักเขา
ใจมันบอก
บรรยากาศ เป็นไงพี่บรรยากาศหนาวๆอย่างเงี้ย
สวัสดียอดเลยลวกเนี้ย
เราไม่ต้องขึ้นเขาใหญ่ก็ได้นะ โอเคนะครับนั่ง
ปวดท้องแตกตายเนี่ยป่า
ใช่ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับ พี่
ตอนนี้แค่3 ทุ่ม3 ทุ่ม
3 ทุ่มแล้วครับนั่งชิวๆกันอยู่ วันนี้วันที่31มกราคม2569ครับ พี่ลมเวลาอากาศวันนี้กี่องศาเนี่ยตอนนี้
ท้ายส่งท้ายเดือนมกรา
น้อง พี่ลม ดูบรรยากาศกี่องศาผมว่ามันเย็นนะเนี่ย
อะไรนะ
อยากดูว่าอากาศกี่องศา
เด็กหมดเลยจ้ะ เดี๋ยวให้เอกช่วย
อ๋อ
อ่านดิ ฮะ ไม่มันเข้าไปภูมิอากาศที่ มันมีแอปของมัน เหรอ ไม่มีแอปไอ้นี่อ่ะ
ของพี่หมดแบตเตอรี่หมดเหรอ
แบตเตอรี่หมด
เอกพี่ ไปเอาแบตเตอรี่เอกชัด พี่ใช้ไดซีป่ะ
ใช้ไอของ iPhone ครับ
ไดซีหรือไดอะไร
iPhone
ไม่เป็นไดไอโฟนเท่าไหร่
มันเป็นปลั๊ก iPhone อ่ะเดี๋ยวผมมีในรถนี่
อ๋อโอเคครับ ผมมีแบตเตอรี่สำรองเอาป่ะ
เอาพี่
โอเคโอเค